สวัสดีครับ วันนี้จะมาสาธิตการต่อรีเลย์ให้ดูนะครับ พอดีว่ามีทางเพื่อนทาง Facebook เขาอยากให้ ต่อใช้งานให้ดูนะครับ การใช้งานของรีเลย์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ตัวนี้เป็นรีเลย์24 โวลต์นะครับ VDC MYC นะครับมี4 contact นะครับ แล้วก็ socket relay นะครับ ก็เสียบเข้าไปนะครับ อันนี้รีเลย์24 โวลต์นะครับ ชุดแรกนะครับ ตัวที่ 2 ก็คือตัวนี้จะเป็น selector switch นะสำหรับเปิดปิดไฟเข้ารีเลย์นะครับ แล้วก็ตัวที่ 3 ก็คือจะเป็น lamp นะครับ เป็น lamp 220 โวลต์นะครับ เป็น LED 220 โวลต์นะครับ รีเลย์เราเป็นรีเลย์24 โวลต์นะครับ เราก็ต้องเลยต้องมีตัว power supply นะครับ ตัวนี้ power supply 24 โวลต์ VDC นะครับ ไฟเข้า 220 ออก 24 โวลต์ VDC นะครับ เรามาต่อใช้งานกันเลยนะครับ ตัวแรกนะครับ ก็ ตัวนี้สายสีแดงนะครับ ไฟเข้า ขั้วบวกนะครับ ไปเข้า selector switch นะครับ ขั้ว3นะครับ แล้วก็ออกขั้ว3นะครับ ออกจากขั้ว3ไปขั้ว4นะครับ หน้าสัมผัส selector switch นะครับ แล้วก็ไปเข้า ขั้ว13นะครับ ของคอยรีเลย์นะครับ แล้วก็ สายสีน้ำเงินนะครับ เป็นขั้วลบนะครับ แล้วก็ เข้าตรงผ่าน รีเลย์เลยนะครับ ก็คือขั้วเข้าขั้ว14เลยนะครับ อันนี้การต่อใช้งานนะครับ ก็เป็นตามรูปเลยนะครับ ตัวนี้ ไฟบวก24โวลต์นะครับ เข้าสวิตช์นะครับ ออกสวิตช์เข้าคอยนะครับ ออกคอยครบวงจรที่0โวลต์นะครับ เราลอง test ดูนะครับ เราดูสวิตช์นะครับ ดูไฟนะครับ ไฟจะแดงสีเขียวออกแล้วทำงานแล้วนะครับ on off นะครับ คราวนี้เรามาต่อไอ้ supply 220ไปสั่งให้ทำงานนะครับ ก็คือ สีน้ำตาลนะครับเป็นไฟ 220 นะครับ ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ไปเข้า contact เบอร์ 5 นะครับ เบอร์ 5 กับเบอร์ 9 นะครับ อันนี้ผม ใช้ contact อื่นด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ออกไปสีขาวนะครับ 5 ออก 9 นะครับ ก็ไปเข้าหลอดไฟนะครับ ไม่แน่นนะครับ พันใหม่นะครับ อันนี้เทสเฉยๆนะครับ อาจจะดู ไม่สวยเท่าไหร่นะครับ อีกเส้นหนึ่งครับ สีน้ำเงินนะครับและสีเขียวนะครับ เป็น neutral นะครับ อันนี้ไม่ได้ไล่ตามโค้ดสีนะครับ อันนี้ไล่ตามสีให้มันดู ชัดเจนเฉยๆนะครับ อันนี้ ครบวงจรที่ neutral นะครับ เราก็มาต่อที่ neutral ต่อนะครับ อันนี้เป็นอันเสร็จนะครับ เราจะมาลอง test กันดูเลยนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูนะครับ ชิป ไฟเข้าแล้วนะครับ เราเปิด selector switch นะครับ ไฟจะติดนะครับ Contact นะครับ Contact ตัวนี้เราสามารถไปขับโหลดอะไรก็ได้นะครับ ไม่เกินสเปคของหน้า Contact ของรีเลย์นะครับ นี่ครับ ก็ รีเลย์ทำหลอดถึงจะทำนะครับรีเลย์นี้เป็นรีเลย์24โวลต์ VDC นะครับ แต่หลอดเป็น หลอด 220 นะครับ เราเอา contact 220 มาใช้นะครับ เวลาไปต่ออย่างอื่นก็เอา contact เนี่ยจะไปใช้งานนะครับ เวลาต่อเครื่องหลาย ๆ เครื่องนะครับ คอนเซปต์การต่อใช้งานเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับ คงจะตอบโจทย์ของ ผู้ที่ถามเข้ามานะครับ ยังไงฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ